การสำรวจไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคที่สำคัญประจำจังหวัดระยอง คณะผู้จัดทำดิฉันนางสาวเฌอกาญจน์ เจตะวัฒนะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ฉันนางสาวเขมจิรา แซ่ตั๋น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอัญชิษฐา ทองทา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ครูที่ปรึกษาประจำโครงงาน นายนันทวิทย์ ศรีบุญเรือง
พลาสติกหรือโพลิเมอร์ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ทนต่อความร้อนและมีลักษณะเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นสูง โดยพลาสติกมีการประยุกต์ใช้ในหลายกิจกรรม เช่น กิจกรรมภาคอุตสาหกรรม กิจกรรมภาคครัวเรือน ที่อาจมาจากถุงขนมบรรจุภัณฑ์เป็นต้น เมื่อเวลาผ่านไปพลาสติกเกิดเป็นปัญหาขยะที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งพลาสติกสามารถสลายด้วยวิธีการต่างๆทางธรรมชาติ กลายเป็นสารที่มีโมเลกุลขนาดเล็กกว่า 5 มิลลิเมตร ต่อมาได้ถูกเรียกว่าไมโครพลาสติก พลาสติกขนาดเล็กเหล่านี้ง่ายต่อการแพร่กระจาย ทำให้เกิดการปนเปื้อนทางน้ำไปจนถึงภาคพื้นดิน อาจกระทบต่อสุขภาพมนุษย์และสัตว์ได้ ศึกษาได้จากงานวิจัย เช่นมีการตรวจพบไมโครพลาสติกชนิด PET สะสมในสมองในปีพ.ศ. 2565 และชนิด PE สะสมในหัวใจของมนุษย์ในปีพ.ศ. 2566 ทั้งนี้ยังพบว่าประเทศไทยเป็นอันดับ 10 ของโลกที่มีการปล่อยขยะพลาสติกลงสู่แม่น้ำเป็นจำนวนมาก แต่ยังมีงานวิจัยส่วนน้อยที่ศึกษาการปนเปื้อนไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำที่ราบต่ำหรือแหล่งน้ำจืด ซึ่งจังหวัดระยองเป็นหนึ่งในพื้นที่ภาคอุตสาหกรรม ผู้คนมีการใช้แหล่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำสำคัญเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค เช่น อ่างเก็บน้ำดอกกาย และอ่างเก็บน้ำประแสเป็นต้นค่ะ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ทำการสำรวจหาไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคที่สำคัญประจำจังหวัดระยองค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสำรวจการปนเปื้อนของ2แหล่งน้ำตัวอย่างผ่านการตรวจหาไมโครพลาสติก 2. เพื่อแยกไมโครพลาสติกจากแหล่งน้ำตัวอย่างในการตรวจสอบการปนเปื้อนค่ะ
ตัวแปรที่ใช้ในการทดลอง ตัวแปรต้น ได้แก่ แหล่งน้ำ2แหล่ง ซึ่งประกอบไปด้วย อ่างเก็บน้ำดอกกราย และอ่างเก็บน้ำประแส ตัวแปรตาม ได้แก่ การพบเจอไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำ และตัวแปรควบคุม ได้แก่ ปริมาตรของสารที่ใช้ในการทดลอง ภาชนะที่ใช้บรรจุตัวอย่างน้ำ ซึ่งมีลักษณะเป็นแบบแก้ว และการให้ความร้อนแก่สารที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส และการคนสารเป็นเวลา 30 นาที ในขั้นตอนการสลายสารอินทรีย์ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ประกอบไปด้วย น้ำจากแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภคในจังหวัดระยอง ได้แก่ อ่างเก็บน้ำดอกกราย อำเภอปลวกแดง และอ่างเก็บน้ำประแส อำเภอวังจันทร์ โซเดียมคลอไรด์จำนวน 200 กรัม ใช้จริง 15 กรัม ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ ความเข้มข้น 12% โดยปริมาตรต่อปริมาตร ปริมาตรทั้งหมด 75 มิลลิลิตร บีเกอร์ขนาด 100 มิลลิลิตรจำนวน 5 ใบ แท่งแก้วคนสารจำนวน 2 แท่ง กระบอกตวงสารขนาด 25 มิลลิลิตรจำนวน 1 อัน กระดาษกรอง 1.2 ไมโครเมตร ขนาด 110 จำนวน 3 ใบ ชุดกรองสุญญากาศ กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอจำนวน 1 เครื่อง ขวดบีบน้ำกลั่นจำนวน 1 อัน เทอร์มอมิเตอร์ 1 แท่ง ฮอตเพลท 1 เครื่อง และเครื่องชั่ง 1 เครื่อง
วิธีทำการทดลอง ขั้นตอนแรกนำขวดแก้วปริมาตร 500 มิลลิลิตร และ 1,000 มิลลิลิตร เก็บตัวอย่างน้ำจากแหล่งน้ำตัวอย่างไว้ที่อุณหภูมิห้อง 2. เตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์อิ่มตัว เติมน้ำกลั่นปริมาตร 40 มิลลิลิตร ลงในบีเกอร์ จากนั้นค่อยๆเติมโซเดียมคลอไรด์ทั้งหมด 15 กรัมลงในบีเกอร์ คนให้สารละลายเข้ากันจนโซเดียมคลอไรด์ไม่สามารถละลายได้ต่อ เกิดเป็นตะกอนโซเดียมคลอไรด์ และนำไปกรองด้วยกระดาษกรอง 3. นำแหล่งน้ำตัวอย่างทั้งสองมาอย่างละ 50 มิลลิลิตร ไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส และเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 12% ลงบีเกอร์ละ 25 มิลลิลิตร คนให้สารละลายเข้ากันเป็นเวลา 30 นาที
I got my eye on you.
เมื่อครบ 30 นาทีแล้วพักสารละลายทั้งสองให้เย็นตัวที่อุณหภูมิห้อง จากนั้นเติมสารละลายโซเดียมคลอไรด์อิ่มตัวบีเกอร์ละ 10 มิลลิลิตร คนให้สารละลายเข้ากัน 4. ทำการทดลองแบบเดียวกันกับน้ำกลั่น 5. นำสารละลายที่ได้ทั้ง 3 บีเกอร์ไปกรองด้วยเครื่องสูญญากาศโดยทำแยกกัน และขั้นตอนสุดท้าย พักกระดาษที่กรองแล้วให้แห้ง และนำไปส่องกล้องจุลทรรศน์สเตอริโอ สังเกตการเปลี่ยนแปลง
สรุปผลการทดลอง จากการทดลองแยกไมโครพลาสติกด้วยการกรองด้วยเครื่องสูญอากาศ พบว่าแหล่งน้ำทั้งสอง ได้แก่อ่างเก็บน้ำดอกกายและอ่างเก็บน้ำประแส เมื่อนำมาส่องกล้องจุลทรรศน์สเตอริโอ พบไมโครพลาสติกที่มีลักษณะเป็นเส้นไฟเบอร์ ทราบได้จากการเปรียบเทียบกับการกรองน้ำกลั่นที่ไม่พบเศษต่างๆ ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ อภิปรายผลการทดลอง จากผลการทดลองพบการมีอยู่ของไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคสำคัญในจังหวัดระยอง การทดลองนี้ยืนยันว่าสิ่งที่พบคือไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำจริง เนื่องจากผลของการกรองน้ำกลั่นที่เป็นชุดควบคุมไม่พบการปนเปื้อนใดๆ จึงชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำและศึกษาผลกระทบในระยะยาว ต่อระบบนิเวศและสุขภาพของมนุษย์ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาและให้โอกาสในการนำเสนอครั้งนี้ค่ะ